สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ คือเมื่อคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชามันกำลัง เอ่อ เรียกว่าร้อนระอุเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีข่าวหนึ่งที่ทำเอาทุกคนต้องหันมามองเลยครับ
เป็นโพสต์จากนายกรัฐมนตรีมาเลเซียใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านอันวาอิบราฮิมโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลย บอกว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยตกลงจะเริ่มหยุดยิงกันตอนสี่ทุ่มคืนนั้น
ซึ่งมันก็สร้างความสับสนมากเลยนะคะตอนนั้น
งงกันหมดสิครับ เพราะว่าข่าวจากหน้างานคือ คือยังมีการปะทะกันอยู่เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากฝั่งไทยกันแบบหมดเปลือกเลยครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือ ถ้อยแถลงของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ที่ออกมาตอบโต้ข่าวนี้ทันที เราจะมาดูกันว่าทำไมภาพจากข่าวลือกับจุดยืนของรัฐบาลไทย มันถึงได้สวนทางกันคนละเรื่องขนาดนี้
ที่น่าสนใจมากเลยก็คือ นี่มันไม่ใช่แค่การสู้รบกันด้วยกระสุนจริงแล้วนะคะ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารแบบเต็มรูปแบบเลย
อ่า
โซเชียลมีเดียกลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่สำคัญไม่แพ้แนวรบจริงเลยค่ะ ใครสามารถคุมเรื่องเล่าหรือ narrative ได้ คนนั้นก็กุมความได้เปรียบไปเลยอะ
นั่นสิครับ ผมก็งงมากเลยนะ ทำไมผู้นำประเทศที่ สาม ถึงออกมาประกาศเรื่องที่มันละเอียดอ่อนขนาดนี้แทนคู่ขัดแย้งโดยตรง มันดูมันดูแปลกๆนะครับ
ค่ะ มันมองได้หลายมุมเลย มุมแรกที่ดูเบาที่สุดก็อาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด คืออาจจะมีการพูดคุยกันจริงๆ แต่ว่าทางมาเลเซียอาจจะตีความไปไกลกว่าความเป็นจริง แล้วก็รีบออกมาประกาศ
เพื่อสร้างผลงานให้ตัวเองว่างั้นเถอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ อยากจะดูเป็นผู้สร้างสันติภาพในภูมิภาคอะไรแบบนั้น
อ๋อ
แต่ในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศนะคะ มันมักจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเสมอ อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ นี่อาจจะเป็นการทูตเชิงกดดัน หรือที่เรียกว่า coercive diplomacy
การทูตเชิงกดดัน
ใช่ค่ะ คือจงใจประกาศข่าวออกไปก่อนเลย เพื่อสร้างแรงกดดันมหาศาล บีบให้ทั้งไทยและกัมพูชาต้องยอมรับข้อตกลงหยุดยิงตามนั้นไป เพราะถ้าฝ่ายไหนปฏิเสธ ก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ดูไม่ดีในสายตาประชาคมโลกทันที
โห ดูเป็นฝ่ายที่ไม่ต้องการสันติภาพไปเลย
ถ้าเป็นอย่างหลังนี่คือการเดินเกมที่โหเสี่ยงแล้วก็แรงมากเลยนะ แล้วท่าทีของนายกอนุทินที่ปฏิเสธแบบทันควันเลยว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ แถมยังย้ำหนักแน่นว่าให้ฟังข้อมูลจากกองทัพเท่านั้นที่แถลงวันละสองครั้ง มันก็เหมือนกันตบหน้ากลับไปเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการหักเกมนี้อย่างซึ่งซึ่งหน้าเลย การปฏิเสธที่รวดเร็วและชัดเจนของท่านนายกเนี่ย เป็นการส่งสัญญาณกลับไป สาม ข้อพร้อมๆกัน ข้อแรกถึงมาเลเซียว่าอย่ามายุ่งนี่คือเรื่องของเรา
อื ม
ข้อที่ สอง ถึงกัมพูชาว่า อย่าคิดใช้คนอื่นมาเจรจาแทน และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการส่งสัญญาณถึงคนไทยและประชาคมโลกว่า ประเทศไทยเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ และจะตัดสินใจบนเงื่อนไขของเราเอง
เข้าใจเลย แล้วการที่ท่านย้ำว่าให้ฟังแค่แถลงจากกองทัพเท่านั้น มันก็คือการดึงการควบคุมข้อมูลข่าวสารทั้งหมด กลับมาอยู่ในมือรัฐบาลไทยแต่เพียงผู้เดียว
ใช่เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนหรือโดนปั่นจากข่าวลวงต่าง
ในภาวะวิกฤตแบบนี้การรวมศูนย์ข้อมูลข่าวสาร หรือ centralization of information เนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ มันคือการดึงเบรกเกมของคนอื่น แล้วก็บอกว่าจากนี้ไป ถ้าจะฟังให้ฟังจากปากเราโดยตรงเท่านั้น
เป็นการชิงพื้นที่ข่าวกลับมา
ใช่ค่ะ ควบคุมเรื่องเล่าทั้งหมดกลับคืนมา ซึ่งในสงครามยุคใหม่เรื่องนี้สำคัญไม่แพ้การรบในสนามรบเลยนะคะ
โอเคครับ เรื่องการควบคุมข้อมูลงั้นเข้าใจได้ แต่ถ้าปฏิเสธข้อเสนอจากข้างนอกไปแล้ว แล้วทางออกที่ไทยต้องการจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ แค่รอให้กัมพูชาโทรมาบอกว่าโอเคโอเค เราหยุดยิงกันเถอะ แค่นั้นมันมันจะพอเหรอในเมื่อสถานการณ์มันดูจะบานปลายไปแล้ว
ไม่พอแน่นอนค่ะ และนี่คือประเด็นสำคัญที่ท่านนายกอนุทินชี้แจงอย่างละเอียดเลย คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดอีกต่อไปแล้ว ประเด็นหลักคือความไว้เนื้อเชื่อใจ
ความไว้ใจ
ใช่ค่ะ มันพังทลายลงไปหมดแล้ว เงื่อนไขสามข้อที่ท่านนายกพูดถึงเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าเรามองให้ลึกลงไป มันคือพิมพ์เขียวของการสร้างความไว้ใจขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจากศูนย์เลยค่ะ
พิมพ์เขียวสร้างความไว้ใจ น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างนะ ทวนอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ข้อแรกคือต้องมีความจริงใจ ซึ่งหมายถึงการแสดงเจตนาที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ประกาศลอยๆ ผ่านสื่อ ข้อ สอง คือ กัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเสนอโดยตรงมาถึงประเทศไทย ไม่ใช่ไปป่าวประกาศผ่านประเทศที่ สาม
อ๋อ เป็นการให้เกียรติกัน
ถูกต้องค่ะ เป็นการยอมรับว่าต้องคุยกับคู่ขัดแย้งโดยตรง และข้อสุดท้ายที่หนักแน่นที่สุดคือ การกระทำต้องสอดคล้องกับคำพูด
ผมว่าข้อสุดท้ายนี้แหละที่เจ็บสุด และน่าจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ที่ท่านนายกยกตัวอย่างว่า ปากบอกจะหยุดยิง แต่ปากกระบอกปืนยังเล็งมาที่เราอยู่ มันเหมือนโดนหลอกซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ ความรู้สึกมันคงแบบ จะให้เชื่ออะไรได้อีก
ในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ เขามีศัพท์เรียกสิ่งนี้ว่า costly signal หรือสัญญาณที่มีต้นทุน
สัญญาณที่มีต้นทุน
ใช่ค่ะ การพูดน่ะมันง่าย ต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์ ใครจะพูดอะไรก็ได้ แต่การแสดงความจริงใจที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการกระทำที่มีต้นทุนสูง เช่น การสั่งถอนกำลังพลออกจากแนวรบ การเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์กลับเข้าค่าย
อ่ะ การกระทำที่มันเห็นภาพชัดเจน
ใช่ค่ะ การกระทำเหล่านี้มันมีต้นทุนจริง ทั้งในทางยุทธวิธีและในทางการเมือง สิ่งที่ไทยกำลังเรียกร้องอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่คำพูดฟรีๆ แต่คือสัญญาณที่มีต้นทุนจากฝั่งกัมพูชา เพื่อพิสูจน์ความจริงใจนั่นเองค่ะ
ที่บอกว่าความไว้ใจมันพังไปแล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่เป็นฝั่งเส้นสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ ที่ท่านนายกเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแค่วันเดียวก่อนหน้านี้ คือวันที่ สิบสอง ธันวา ที่บอกว่าจะหยุดยิงกันแล้ว แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ยังมีการโจมตีเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นมันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มันเปลี่ยนสมการทั้งหมดเลย จากเดิมที่อาจจะยังพอเจรจากันได้ กลายเป็นพิสูจน์ให้เห็นก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
อืม
และที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือตามข้อมูลที่นายกแถลง การโจมตีในเช้าวันนั้นพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารด้วย
โห
ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อพลเรือนโดยตรงค่ะ การกระทำแบบนี้ในสายตาของฝ่ายไทย มันไม่ใช่การรบที่มีเกียรติตามแบบแผน แต่คือการคุกคามประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด
ฟังแล้วน่าโมโหแทนนะ คือมันเหมือนกับเรายื่นมือออกไปจะจับเพื่อสงบศึกแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับ กลับชักปืนออกมาจ่อแทน ความรู้สึกมันคงเป็นแบบนั้นจริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วพอมีความรู้สึกแบบนี้เป็นพื้นฐานของสถานการณ์อยู่แล้ว พอมีโพสต์จากนายกมาเลเซียโผล่ขึ้นมา มันเลยไม่มีน้ำหนักอะไรเลยในมุมมองของฝ่ายไทย
ๆ เพราะมันเป็นแค่คำพูดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นแค่คำพูดอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่บาดแผลจากการกระทำที่เพิ่งเกิดขึ้น ยังสดสดร้อนร้อนๆอยู่เลย กำแพงของความไม่ไว้ใจในตอนนี้มันสูงเกินกว่าที่โพสต์โซเชียลมีเดียอันเดียวจะข้ามไปได้ง่าย ๆ
เราคุยเรื่องกลยุทธ์การทูตการทหารกันมาเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องพวกนี้มันกระทบกับชีวิตคนจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ตรงชายแดน กลับบ้านไม่ได้ เพราะกัมพูชาไม่ยอมเปิดด่าน เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากเลย
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและอันตรายมากค่ะ และการที่นายกอนุทินใช้คำว่า หวังว่าจะไม่เกิดการเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันนี่เป็นคำที่แรงและมีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ
มันไม่ใช่คำพูดธรรมดา
ไม่ใช่เลยค่ะ การใช้คำนี้มันยกระดับปัญหาจากแค่ข้อพิพาทชายแดนให้กลายเป็นประเด็นด้านมนุษยธรรมในทันที ซึ่งเป็นการส่งสารไปถึงองค์กรระหว่างประเทศ อย่างสหประชาชาติ หรือคณะกรรมการกาชาดสากลด้วยว่าให้เข้ามาจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
และที่ท่านบอกว่าฝ่ายไทยมีแผนเผชิญเหตุ เตรียมพร้อมไว้สำหรับทุกสถานการณ์แล้วล่ะครับ อันนี้มันฟังดูเอ่อน่ากลัวนิดๆนะ มันหมายความว่าเราพร้อมจะใช้กำลังเข้าไปช่วยคนไทยหรือเปล่า
นี่คือศิลปะการทูตที่เรียกว่าความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic ambiguity ค่ะ
อ๋อ
เขาจะไม่บอกชัดๆหรอกค่ะว่าแผนที่ว่าคืออะไร มันอาจจะเป็นการเจรจาผ่านช่องทางลับ การส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไป หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมันก็อาจจะหมายถึงปฏิบัติการทางทหารเพื่ออพยพคนออกมาก็เป็นได้
คือเปิดทางเลือกไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ และในขณะเดียวกันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลให้อีกฝ่ายต้องคิดหนัก ว่าถ้ายังไม่ยอมปล่อยคนไทยกลับมาโดยดี จะต้องเจอกับอะไรที่คาดไม่ถึงบ้าง
แต่สุดท้ายไม่ว่าจะมีแผนอะไรก็ตามเหมือนทุกอย่างมันก็วนกลับมาที่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริง นะครับ ผมจำได้ว่าช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์มีจังหวะหนึ่งที่น่าจดจำมาก คือหลังจากที่ท่านนายกตอบคำถามมาสักพัก ท่านก็โยนคำถามจากนักข่าวไปให้พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกที่อยู่ข้างๆได้ตอบบ้าง
ค่ะ
ซึ่งคำตอบของท่านเสธบมันไม่ใช่คำตอบเชิงนโยบายเลย แต่เป็นคำพูดที่กระทบใจมาก ท่านพูดกับนักข่าวว่า ลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ภรรยาและลูกของกำลังพลที่เสียชีวิตทั้ง สิบห้า นาย ตั้งแต่จ่าสิบเอกสัตวรรษสุจริตไปจนถึงพลทหารกฤตกรสร้อยระยะดูว่าเป็นอย่างไร
เป็นคำพูดที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ มันคือการดึงทุกคนออกจากห้องแถลงข่าวที่เต็มไปด้วยเรื่องยุทธศาสตร์ นโยบายและการเมือง แล้วลากกลับไปสู่ความจริงที่เจ็บปวดและโหดร้ายที่สุดของสงคราม
คือครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปตลอดกาล
ใช่ค่ะ การที่ท่านเสสทบ เอ่ยชื่อของกำลังพลที่เสียชีวิต ตั้งแต่ยศสูงสุดไปจนถึงพลทหารคนสุดท้าย มันทำให้ความสูญเสียนั้นกลับมามีชีวิตและจับต้องได้อีกครั้ง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติ ผู้เสียชีวิต สิบห้า นาย แต่คือชีวิตของคนจริง ๆ ที่มีพ่อ มีแม่ มีภรรยา มีลูกรออยู่ที่บ้าน
มันเปลี่ยนโทนของทุกอย่างไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ในเชิงกลยุทธ์การสื่อสารมันเป็นการตอกย้ำถึงต้นทุนที่แท้จริงของความขัดแย้งครั้งนี้ และใช้ความสูญเสียนี้เป็นความชอบธรรมให้กับจุดยืนที่แข็งกร้าวของรัฐบาลไทย เป็นการบอกกับทั้งโลกและคนในชาติว่า ที่เราไม่ยอมง่าย ๆ ที่เราตั้งเงื่อนไขสูงขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะเราดื้อรั้น แต่เป็นเพราะเราได้จ่ายราคาที่แพงเกินไปแล้วด้วยชีวิตของทหารหาญถึง สิบห้า นาย
สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับว่า เบื้องหลังข่าวสั้นๆ แค่โพสต์เดียวในโซเชียลมีเดีย มันมีความซับซ้อน ความเจ็บปวด และจุดยืนที่หนักแน่นของประเทศซ่อนอยู่ จุดยืนของไทยในตอนนี้มันชัดเจนมากคือ ความไว้ใจต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยการกระทำที่พิสูจน์ได้ เท่านั้น ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ อีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ และดิฉันคิดว่าปัจจัยที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากข้อพิพาทครั้งก่อนๆ คือ อารมณ์ของความขัดแย้งนี้
อารมณ์
ใช่ค่ะ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องดินแดนหรือการเมืองในแวดวงรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว แต่บาดแผลและความโกรธแค้นจากการสูญเสียทหารทั้ง สิบห้า นาย ได้กลายเป็นเหตุผลทางใจ ที่ทำให้จุดยืนของรัฐบาลแข็งแกร่ง และได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากคนในชาติ
เป็นปัจจัยที่คนนอกอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ หรืออาจจะประเมินค่าต่ำเกินไป แต่มันอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการกำหนดทิศทางของสถานการณ์ในตอนนี้เลยก็ได้
และก่อนจะจบกันไปนะครับ ที่เราคุยกันทั้งหมดนี่คือมุมมองจากฝั่งไทยล้วนๆเลย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อเหมือนกันว่า ในเวลาเดียวกันนี้ สถานการณ์เดียวกันนี้ ถูกนำเสนอผ่านสื่อและรัฐบาลของฝั่งกัมพูชาอย่างไร
พวกเขามองเหตุการณ์นี้แบบไหน และมีเหตุผลอะไรในการกระทำของเขาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และที่สำคัญ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ ที่ทำให้มาเลเซียออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะนี้
มันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่การสื่อสารผิดพลาดก็เป็นได้ บางที ภาพที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ส่วนเดียวของจิ๊กซอว์ที่ใหญ่กว่านี้มากก็ได้ครับ